สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าคลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยวันที่ 16 เดือน 5มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่ 15จ้า สำหรับวันที่ 15นอยเฉพาะกิจของเฮารอบแรกหลุดไปเนาะ สำหรับน้อยพิเศษ2กับ5วิ่งรูดพ้นจะบนนอก8 5 8 5 8จับคู่เข้ากันไปตรงๆตัวเน้นเต็มๆ58น้อยพิเศษบนจะเด่นหาวิ่งรูดหามาจ้า2ตัวล่าง3 9 3 9รูดไปเนาะ สำหรับน้อยปกติจะ2กับ7ผลบนรูดไปเนาะจะ9 5 6 2ตัวล่างปกติ6 2 6 2จับคู่เข้าไปที่26ตัวเน้นเต็มๆ2ตัวล่างปกติจ้าอันนี้ถือว่าจับ3ตัวบนได้เลยเราจะเด่น2วิ่งรูด2ของเฮานี่มาทั้งหลักร้อย สำหรับ ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับน้อยปกติเนาะ2ตัวล่างจ้า6 2เข่า2 6ตัวเน้นเต็มๆจะเด่น2วิ่งรูด2ของเฮามาจ้า สำหรับ VIP น้อย VIP ของเฮานี่หลุดไปเนาะ สำหรับ VIP หลุดไปจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่15ก็ยินดีกับคนติดตามด้วยเนาะจะยินดีกับ FC ติดตามจากของเฮา แนวทางของเฮามื้อนี้เข้า2น้อยจะน้อยพิเศษกับน้อยปกติจ้า58ตรงๆน้อยปกติ6226จะตัวเน้นเต็มๆตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่16เนาะจ้า สำหรับวันที่16วันอังคารมื้อนี้แอดจอยกะ มื้อนี้กะรุ่นหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะทั้งแนวทางรัฐบาลไทยด้วยเนาะจ้า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่16เดือน5อันนี้แอดจอยลงไปแล้วเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดที่สนใจแนวทาง รัฐบาลไทยของแอดจอยเนาะจ้าหรือว่าหาบ่เจอกะอันนี้สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยเนาะจ้า สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ก็ตามต่อรุ่นต่อเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมเนาะจ้ะก็ฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งเนาะอันนี้แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะแนวทางตัวเลขมีเขามีรุดผิดพลาดหมองได้อันนี้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะจ้ะ สำหรับ น้อยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่8กับ5 เด่น8วิ่งรูด8จับคู่มี 8 9 8 0 8 1 8 2 8 3จ้า 8 9 8 0 8 1 8 2 8 3เนาะเด่นหาวิ่งรูดหามีหา6 5 7 5 8 5 9 5 0สำหรับน้อยพิเศษจะ2กับ0สำหรับฮานอยของวันที่15นี่แอดจอยเด่นส้นเนาะอย่างที่แอดจอยบอกไปเนาะจ้ะว่าไซเบิลของเฮาก็ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลกับการเบิ้ลได้เนาะจ้ะเบิ้ลมาเต็มๆเลยเนาะเมื่อวาน สำหรับน้อยพิเศษอยู่ที่2กับ0เด่น2วิ่งรูด2มี2 3 2 4 2 5 2 6 2 7เด่น0วิ่งรูด0มี0 1 0 2 0 3 0 4 0 5จ้ะ สำหรับน้อยปกติจาก9กับ3เด่น9วิ่งรูด9มี90 91 92 93 94เด่น3วิ่งรูด3มี34 35จ้ะ36 37 38จ้ะ สำหรับน้อย VIP จะ2กับ1สำหรับมื้อนี้น้อยพิเศษกับน้อย VIP 2ส้นเนาะจ้ะ เด่น2วิ่งรูด2มี2 3 2 4 2 5 2 6 2 7สำหรับเด่น1วิ่งรูด1จ้ะ1มี1 2 1 3 1 4 1 5 1 6สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า VIP เน้นอยู่ที่ 12 12 กับ 14 25 กับ 26 37 กับ 35 91 กับ 93 04 03 27 กับ 26 58 กับ 50 83 82 จ้า สำหรับฮานอยของวันที่ 16 มื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าแนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังมื้อนี้กะต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ารอลุ้นไปด้วยกันเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า